โอ้โห ของกันไปเยอะเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมสำหรับคนที่ใช้ True Move ใช่ไหมแล้วแบบอยากได้โปรโมชั่นเนี่ยผมจะบอกแบบนี้นะคุณผู้ชมฮะบางคนไปดูคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำไว้แล้วแบบคุณไปสมัครตามคลิปเก่าๆเนี่ยแล้วก็บอกว่าทำไมปริมาณเน็ตมันได้ไม่เท่ากันคุณผู้ชมมันมีอัปเดตอยู่เรื่อยๆครับใจเย็นๆก่อนก่อนจะด่าผมคุณลองดูก่อนนะครับหรือคอมเมนต์ถามมาถ้าเกิดผมมีจังหวะเวลาเดี๋ยวผมมาตอบให้แต่ถ้าไม่ตอบก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงกับมันนะฮะในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณคิดดูว่าโปรโมชั่นเนี่ยนะครับผมมันมีการอัปเดตตลอดเวลานะถ้าเกิดคุณไม่ตามคุณจะไม่ทราบว่ามันมีการอัปเดตเกี่ยวกับของปริมาณเน็ตอยู่เรื่อยๆนะถ้าเกิดคุณจะสมัครเนี่ยต้องดูให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมนะโอเคนะครับเตือนกันแล้วนะจะได้เข้าใจตรงกันวันนี้ของ True Move อัปเดตให้ประจำเดือนกันยายนนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้เน็ตความเร็วแบบจี๊ดจ๊าดนะก็เดี๋ยววันนี้ลองดูแล้วเดี๋ยวจะวิเคราะห์ให้ฟังว่ามัน work แค่ไหนนะครับโอเคถ้าคุณพร้อมแล้วนะครับผมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะฮะแล้วก็ไปดูกันเลย สำหรับตัวที่หนึ่งของวันนี้นะครับผมเป็น ห้า จี Together ของ True Move ให้ความเร็วนะครับแบบสูงสุดเลยนะคุณอยู่ในพื้นที่ของคุณอ่ะมันเร็วได้แค่ไหนอ่ะตัวนี้จัดไปแบบเต็มที่เต็มคาราเบลเลยนะครับผมโดยที่คุณจะสามารถเล่นเน็ตได้แบบความเร็วสูงสุดเนี่ยพอครบ สามสิบกิกะไบต์ปั๊บ มันจะฝับลงมานะฮะ มันจะฝับลงมาปั๊บแล้วคุณก็จะใช้ความเร็วอยู่ที่ สามแปดสี่ เค บี พี เอส ผมเรียกได้ว่าเป็นเน็ตที่น่าเกลียดมากๆสำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่หัวร้อนกับอินเทอร์เน็ตไงพอเจอแบบนี้ปั๊บผมบอกเลยว่าผมไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับแต่โปรโมชั่นตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่สองร้อยบาทต่อสามสิบวันนะรหัสสมัครดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเจ็ดสี่เก้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเจ็ดสี่เก้าห้าสี่เหลี่ยมโทรออกคุณผู้ชมฮะ เหมาะสำหรับซิมที่เปิดใหม่กับซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาซึ่งทั้งสองซิมนี้ถ้าคุณจะสมัครจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งมาโดยที่ไม่เกินเจ็ดวันนะไม่ใช่ว่าคุณย้ายค่ายมาปั๊บเนี่ยคุณเกินเจ็ดวันไปแล้วมาสมัครตัวนี้ไม่ได้เด้นะหรือคุณเปิดซิมใหม่มาคุณมาเอิญสมัครตัวอื่นมาก่อนหน้าแล้วเฮ้ยยังอยู่ในเจ็ดวันอยู่ว่ะจะสมัครโปรนี้มันไม่ได้นะมันต้องสมัครตัวนี้เลยก็คือจบก็จบไปเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจให้ดีๆ ตัวนี้เป็นแบบไม่อั้นนะ ไม่อั้นแต่มันจะเป็นแบบว่าเอ่อพอครบความเร็วสูงสุดปั๊บเนี่ยมันจะปรับ speed ลงมาให้เหลือสามแปดสี่ เค บี พี เอส ทำความเข้าใจก่อนนะเป็นระบบเติมเงินนะครับคุณผู้ชมนะสำหรับโปรตัวนี้นะครับนี่คือตัวที่หนึ่งของวันนี้ต่อมาตัวที่สองครับคุณผู้ชมอันนี้แรงขึ้นมาหน่อย แรงขึ้นมาหน่อย เหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยแต่ว่ามันจะมีเรื่องของปริมาณเน็ตอะความเร็วสูงสุดของเขาเนี่ยมันจะเล่นได้ทั้งหมดแปดสิบกิกะไบต์นะโดยที่คุณใส่หนักไปเลยว่าพื้นที่ของคุณเนี่ยมันอาจจะวิ่งได้เท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับมันใส่มาเลยเต็มที่เลยบ๊อบๆเลยได้แปดสิบกิกะไบต์หลังจากนั้นมันจะลด speed ลงมาเหลือหนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะฮะซึ่งไอ้เจ้าหนึ่ง เอ็ม บี พี เอส เนี่ยมันก็พอใช้ได้คุณผู้ชมดู YouTube YouTube อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ยังได้ปริมาณความชัดที่ประมาณหนึ่งนะแต่ คุณผู้ชมเนี่ยพอใช้ไปปั๊บเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นแบบหนึ่ง เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นเลยไปจนถึงสิ้นเดือนนะนะแล้วคุณก็จะจ่ายเดือนละ สามร้อยบาทนะต่อสามสิบวันอ่ะ แล้วก็ต่ออายุต่ออายุอัตโนมัติหกรอบบินนะฮะแล้วรหัสสมัครตัวนี้คือดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเจ็ดสี่เก้าหกสี่เหลี่ยมนะดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ดอกจันเจ็ดสี่เก้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะครับ เหมือนกันเลยเหมาะกับซิมระบบเติมเงิน ที่เหมือนกับว่าเปิดซิมมาไม่เกินเจ็ดวัน หรือถ้าเกิดว่าคุณย้ายค่ายมาไม่เกินเจ็ดวันก็สามารถใช้งานได้เช่นกันทีนี้ปัญหาคือซิมเก่าเนี่ยนะทำไมมันให้เขาเรียกว่าให้บริการที่แบบ จะหาโปรโมชั่นดีๆมารองรับซิมเก่าหน่อยไม่ได้หรือไรเพราะว่าซิมเก่าเนี่ยหาโปรโมชั่นยากเหลือเกินที่มันราคาถูกๆคุณผู้ชมบางคนแบบใช้ซิมไปสักพักหนึ่งอ่ะก็ต้องเปลี่ยนซิมใหม่เพราะโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตอ่ะมันไม่โอเคแล้วไงต้องมาจ่ายเดือนละหลายร้อยบาทเพื่อเล่นอินเทอร์เน็ตที่แบบไม่ได้แรงถึงใจเราเนี่ยนะครับผมมันก็เลยเป็นเรื่องที่ยากเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคุณไปซิมเก่าแล้วคุณอยากจะลองกดดูเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่คุณจะต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันได้ไหมสมมติว่าคุณกดไปแล้วมันบอกว่า ซิมของคุณไม่สามารถใช้บริการตัวนี้ได้กรุณาเลือกโปรโมชั่นอื่นอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับคุณอย่าไปเติมเงินแล้วมาสมัครเด็ดขาดเพราะมันจะเสียเวลาแต่ถ้าเกิดเราบังเอิญกดไปแล้วปั๊บเนี่ยมันขึ้นว่ายอดเงินของคุณไม่เพียงพอในการสมัครแพ็กเกจนะให้คุณเติมเงินอะไรต่างๆเนี่ยคือข้อความมันจะเค้าโครงประมาณเนี้ยถ้าคุณได้ประมาณนี้ปั๊บคุณผู้ชมค่อยไปเติมเงินมาแล้วคุณก็ค่อยมาสมัครนะฮะ นี่คือคำแนะนำจาก Mefong Channel นะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณจะสมัครนะทั้งนี้ทั้งนั้นดูก่อนนะว่าคุณมาดูคลิปผมในวันไหนอ่ะถ้ามาดูแบบล่าช้าเกินไปแล้วบังเอิญโปรโมชั่นมีการเปลี่ยนอ่ะจะด่าผมไม่ได้นะนะครับเห็นใจผมด้วยนะครับผมโอเคนะขอให้ทุกคนโชคดีและกันสนุกกับการเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะครับผมไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ